วิธีการเรียงเอกสารนะคะเอากระดาษใบนี้เป็นใบที่1นะคะ ใบที่2เป็นบัตรคิวสีเหลืองนะคะ สำหรับท่านที่มากับหนองขาวนะคะและ100ค่ะ แอบกันตรงนี้นะคะ ที่หนึ่งแล้วนะคะดูบัตรคิวของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับท่านที่มาและใบที่สี่ไม่ได้เรียกคิวยังไม่ต้องลุกขึ้นมานะคะแจ้งก่อนนะคะบางทีมือถือ และเรามีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์อยู่ทุกจุดบริการ75ค่ะวังศาลาค่ะ ในแถวที่4อยู่นะคะดูบัตรคิวตัวเองด้วยนะคะ บัตรคิวกับบัตรประชาชนแยกเอาไว้ด้วยกันเลยนะคะเวลายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ยื่นทั้งบัตรประชาชนและบัตรคิวเลยนะคะ ยื่นทั้งบัตรประชาชนและบัตรคิว
เก้าอี้นั่งเลยค่ะเก้าอี้นั่งได้เลยทุกตัวไม่มีการยืนในโซนนี้นะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
นายกวิสุทธิ์ วอนเพียรพร้อมทั้งผู้บริหารสทอสมนะร่วมด้วยช่วยกัน ที่จะทำให้พี่น้อง ชาวบ้านสะดวก ในการ ฉีดวัคซีนวันนี้นะฮะ จำนวนผู้ฉีดวันนี้ก็มีทั้งหมด380 คนนะครับ ทุกคนวันนี้ก็ถือว่า เต็มใจและพร้อมใจที่จะมาฉีดวัคซีน นะครับ เพื่อที่สะดวกในการเดินทางไปไหนมาไหนนะฮะมีคนหลายๆคนที่มีความตื่นเต้นนะครับที่มาเช้านะฮะนัดไว้ 10 โมงมาตั้งแต่ 7 โมง 8 โมงนะฮะถือว่าเขาก็ตื่นร้นมากครับพี่น้องชาววังศาลาณขณะนี้
ครับท่านนายกอยากจะฝากอะไรกับชาวบ้านนะครับ ที่วันนี้เขามาเข้ารับการฉีดวัคซีนในวันนี้ครับ
ครับก็อยากจะบอกว่า ยังไงก็ขอให้กลับไปก็พักผ่อนแล้วก็ ทุกอย่างนะดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ การ์ดอย่าตกนะครับคือต้อง แยกแยะในอยู่กันหลายๆคนก็อยู่กันน้อยๆหน่อยนะฮะอย่าให้อยู่กันมากมายทำให้ อาจจะเกิดเชื้อโรคได้นะครับถ้าเราประมาทนะครับ ก็อยากบอกฝากไว้กับพี่น้องชาววังศาลานะครับ